สวัสดีครับผม วันนี้อยู่หมู่บ้านช้างนะครับผม อยู่ที่โรงช้างพังกานดานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปงานช้างด้วยกันนะครับ <laughs> ขออาศัยติดรถไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่งานช้างนะครับผม ปีนี้ก็จะได้ถ่ายคลิปงานช้างให้ชมอยู่นะครับ
ใส่สูไปหาวัด
เอาไปทูต้นใหม่วะ
ถูอยู่ใส่สูเอา
อากาศก็เย็นเย็นเนาะ ไปครับ เดี๋ยวพากันดาไปกินน้ำแล้วก็ถูต้นไม้นะครับผม ขัดผิวให้สวยๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปโชว์ตัวอยู่ที่งานช้าง <laughs> ปีนี้มีช้างเยอะเหมือนกันนะครับผม100 กว่าเชือกนะครับผมร้อยเท่าไหร่พี่
ประมาณ160
ประมาณ160เชือกนะครับผมโยกใหญ่เลย สาวกันดาของเรา
โอ้ย
เอากินน้ำก่อนนะครับผม
นั่นน่ะ
แล้วก็จะได้อาบน้ำแล้วก็ถูต้นไม้นะครับผม ก็จะอยู่ที่เมืองสุรินทร์ก็ประมาณเกือบ1 อาทิตย์ได้นะครับผม เพราะว่าจะออกเดินทางพรุ่งนี้นะครับ ประมาณ8 โมงเช้านะครับผม
ตัวว่าไปเลยหนาว
จะกลับก็ประมาณ 17นะครับ วันที่ 17นะครับผม ก็งานช้างจบพอดีอะเนาะนะครับผม
ตื่นสู่แต่เช้าได้ละหนาวมันบางหน่อย
ถูต้นไม้ ขัดผิวให้สวยๆนะครับผมดำเมี่ยม แล้วก็ลดอาการคันเนาะนะครับผม จากเห็บจากอะไรพวกเนี้ยถูมันเลย ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะครับผม